ก็สวัสดีทุกท่านกับอุ้ยอุ้ยวันนี้ก็จะมาอู้มาจาเกี่ยวกับงานทางด้านศิลปะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะครับ ก็จะใจขี้เลื่อยเป็นหลักในการทำนะครับเราจะทำที่พื้นที่รับผิดชอบของ โรงพยาบาลสร้างเสริมสุขภาพตำบลบ้านตั้มครับบ้านแม่กานะครับโดยการมาทำพัฒนาเป็นสินค้า เพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพ โดยทีมงานตีเป็น เจ้าหน้าที่ของรพสตและก็ศิลปินของจังหวัดพะเยาได้เข้ามาร่วมในการทำนะครับ อันนี้ก็เป็นนกยูงที่ทำมาจาก ขี้เลื่อยเป็นหลักเลยนะครับซึ่งสามารถพัฒนาทักษะประโยชน์ของงานและศิลปะมีด้านทางด้านร่างกายนะครับเนาะที่จริงเราจะให้อุ้ยมีอุ้ยมาผสมนะครับโดยการใช้ขี้ดินขี้เลื่อยมาผสมนะครับแล้วก็มีการออกแบบนะครับเนาะ และการหลังจากนั้นในเรื่องของด้านร่างกายก็ได้แล้วนะครับเนาะได้มีการฝึกกล้ามเนื้ออย่างต่างๆนะครับเนาะจิตใจก็ได้ช่วยลดความเครียดนะครับ ทำให้จิตใจดีนะครับ ส่งเสริมในเรื่องของการ ความสร้างสรรค์อย่างต่างๆนอกจากนี้ก็มีการแลกเปลี่ยนระหว่างกลุ่มนะฮะจะได้มาร่วม คิดร่วมสร้างในการออกแบบด้วยกันนะครับว่าเขาจะออกแบบทำอย่างกันดีที่จะ ได้ให้มีเป็นงานศิลปะประจำชุมชนโดยการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับเนาะ นอกจากนี้ก็ได้มีการในเรื่องของการ ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับจะมีการช่วยในเรื่องของอย่างก็ ในการนำเอาเศษขยะอย่างเช่นเศษตะกี้ที่ผมได้บอกเนาะเอาเศษไอ้ขี้ฝุ่นโดยเศษที่เป็นเศษกระดาษมันทำเป็นโค้งพื้นฐานตั้งปื้นของมันนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของตีเหลือของเศษของอ่าเกี่ยวกับ เศษไม้ไผ่นะครับเนาะเขาก็จะนำมาเป็นผลิตเป็น รูปร่างอย่างต่างๆอันนี้ก็จะเป็นรูปของโครงสร้างในเรื่องของการแผ่อย่างต่างๆนะครับผลิตให้กับ นักออนนักเรียนพยาบาลหรือว่ากลุ่มของ ซี จี ซี เอ็ม ที่อยู่ในชุมชนนะครับนอกจากนี้ก็ได้นำมาคิดเกี่ยวกับการทำสวนนะครับเนาะสวนชุมชนที่เขาจะได้ให้เปิดออกแบบเป็นด้วยการใช้ไม้ไผ่มาทำอย่างต่างๆนะครับนี่อันก็ครับไอ้ก็เป็นกระถางไม้ไผ่นะครับอันนี้อาจจะเป็นเก่าไปนะครับอันนี้ใจได้เหมือนขนาดเลยนะครับเขาสามารถปลูกผักปลูกไม้ได้ นะครับเนาะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างไม้ไผ่ที่เปิดปลูกในชุมชนถ้าจะได้นำมาใช้และอันก็ใจเป็นไม้ที่อยู่ในชุมชนมาผลิตเป็นโกนผึ้งนะครับเขาจะมีการ แข่งขันการออกแบบ ในการออกแบบโกนผึ้งนะครับที่ ว่าเนี่ยจะได้ที่ให้มันมีความสวยงามนะครับเนาะและก็มีการออกแบบของสวนชุมชน หรือว่าสวนตีปลูกรอบๆบ้านเขาด้วยการใจนำเศษวัสดุที่ในบ้านมาปลูกมาแข่งขันกันนะครับจะได้ดูนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแห่งอันหนึ่งนะครับที่ได้ทำตีบ้านจำปาหวายเดี๋ยวมาถ่ายทอดเพื่อไปทำตีอื่นพ่องนะครับเนาะจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเนาะ